24 มกราคม 2568 สวัสดีครับ ลุงมาตื่นเช้าที่สถานวิปัสสนาอนัตตาราม รักไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ สมบุก สมบันได้นอนแค่ประมาณ2 ชั่วโมงระหว่างในการเดินทาง ที่ แถวแถวอำเภอ เถินนะครับนอน2 ชั่วโมงครึ่ง ออกเดินทางต่อ เดินทางตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่ง จากนนทบุรีนะ รถก็ติดไม่ทราบเป็นเพราะอะไร <laughs> แล้วก็ไป นอนพักก่อนที่จะไปผจญภัยในเส้นทางสายโหด ระหว่างเถินกับลี้ ขอนอนพักสัก2 ชั่วโมงครึ่ง เหตุที่นอนพักเพราะว่า นอนรอรถที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางปรากฏว่าไม่มีเลย ไม่มีรถวิ่งเลยสักคันหนึ่งรออยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงไม่มีรถวิ่งนอนดีกว่า <laughs> ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ ออกเดินทางประมาณ ตี 4:30นะครับ เข้าไปที่เส้นทางสายเถินลี้ เพื่อจะไปอำเภอ บ้านโฮ่งจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็ไปเจอเพื่อนร่วมเดินทางเยอะ หลายสิบคันไปติดอยู่กลางทางเนื่องจากว่าแซงกันไม่ได้ไปเจอรถพ่วง10 กว่าคันนะครับก็เลยวิ่งตามๆกันเป็นขบวนแห่ กว่าจะออกหลุดมาได้โอ้ยเกือบตายนะครับ เพราะมันแซงยากทางขึ้นเขาด้วยนะทางก็แคบ นี่คือทัศนียภาพของรักไทยเนาะ รักไทย เป็นไงบ้าง นะครับ เนี่ย สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ดีไหม ได้บรรยากาศเนาะ นะครับ เมื่อวานนี้เมื่อตอนหัวค่ำ ลุงก็ได้ไปปรับแก้ ปริมาณน้ำที่เข้าไปสู่กังหันน้ำ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าบ้าง มันก็ดีขึ้นนะ โวลเตจมันก็เหวี่ยงน้อยลงก็ทำให้เราเดิน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ต่อเนื่องจะได้ยินเสียงน้ำตกเห็นไหมครับเนี่ย น้ำตกนี่คือแหล่งกำลังงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้เดินต่อเนื่อง24 ชั่วโมงนะครับ ทำให้อายุการใช้งานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านี่มันสั้นลงเพราะมันเป็นไดนาโมแบบใช้แปลงถ่าน พอหมุนตลอดเวลาแปลงถ่านก็สึกมันจะต้องเปลี่ยนใหม่นะ เป็นระบบ ไม่ใช้แปลงถ่านหรือ brushless motor generator นะครับในโอกาสต่อไปซึ่ง รองงบประมาณของ จากท่านผู้มีจิตศรัทธาอีกเช่นเคยนะ การดำรงชีวิตเป็นอยู่คือของ ประชากรที่นี่ก็ เป็นแบบเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายแต่ว่า อาจจะไม่เหมาะสมกับคนในเมืองนะเพราะมันลำบาก <laughs> ในสายตาคนในเมืองจะกินจะอยู่จะคือจะเดินทางก็ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับ โอเคเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเช้านี้นะเดี๋ยวลุงจะมาอัปเดตใหม่หลังจากที่ลุงเปลี่ยนแบตเตอรี่ของพลังงานแสงอาทิตย์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือลุงก็จะเปลี่ยนAVR ให้แก่ตัว generator เพื่อให้กระแสมันราบเรียบขึ้นไม่ voltage ไม่สวิงมากขึ้นถ้าเป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับ